สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรนะครับเพื่อคนอีสานนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง ปลูกมันไปได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่าพามามึงมาติดตามอีกรอบหนึ่งอาทิตย์กับอีกสองวันนะครับ เขาเสียบไปนะครับ มันเป็นสภาพเป็นอย่างไรหลังจากถือฝนนะครับ ครับก็เริ่ม อ่ามีความสดชื่นนะครับ เริ่มแตกต้องแตกตานะครับ บางท่อนบางลำก็ กับท่านได้ แตกกับบรูว่า อ่า สิได้สามหน่อยหลายปันไดนะครับ เพราะว่าเขาตัดถือฝน นะครับ ผมกะนี่ครับ จุดสังเกตแลนด์มาร์กก็คือทิศตะวันตกจะมีต้นยูคาครับ แล้วก็ ทิศตะวันออกจะเป็นสวนปาล์มครับ ครับทั้งพูนต้นปาล์มครับพี่น้อง อ่านี่เป็นจุดแลนด์มาร์คของ อ่าจุดสังเกตครับของแปลงมัน การตะลุยการเกษตร เวลาอัดคลิปอันยังกะที่ ถ่ายสองจุดเนี่ยพี่น้องมึงครับผม ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มออกตะปุตะปิไปแล้วครับผม ตะปุตะปิ ไปละ จะอีกประมาณ อ่าสองอาทิตย์น่าจะได้ฉีดฮอร์โมนได้ครับนะครับ อ่ามันงอกมันงอกประมาณนี้เขาก็อย่าพึ่ง เขาก็อย่าพึ่งเออ ฉีดฮอร์โมนฉีดน้ำหมักครับให้มัน งอกขึ้นมาเป็นสีเขียวกันครับพี่น้อง ก็ประมาณ ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วันเขาจังเริ่มฉีดฮอร์โมนฉีดน้ำหมักนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ อันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งหลังจากฝนตกมาขึ้นนะครับ อ่าหน่อใดที่ว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์กะ สิ งอกมาก่อนมาถอบฝนพอดีครับพี่น้อง ครับมาเจอฝนพอดีก็ ก็ถือว่า ก็ก็น่าจะจะงอกน่าจะผ่านอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ครับผม ครับผมก็คิดว่า ปลูกมันปีนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ ก็ถือว่าดี ดีกว่าพี่น้องหลายๆคนครับที่เพิ่นแล่นหาลำมันอยู่ นะครับแล้วก็ แล้วก็เพิ่นปลูก ปลูกมานำไถปลูกสองสามรอบนะครับ ของเราก็ตามเห็นนะครับ เอามาเยี่ยมมาอยู่ซ้ำพี่น้องฟังครับพอดี อ่าให้พี่น้องเมืองนำกัน พอดีเอ่อ ขี้หมูอันเม็ดนะครับมีคิวส่งนะครับต้องเตรียมไปขึ้นไปส่งพี่น้องพอดีครับผม เทงาน ขาวดำอีก ครับ โอเคลาพี่น้องสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ